ประโยชน์ของการฝึกเด็กๆให้ยอมรับ ในความสูญเสียและความพลัดพรากนะครับ สิ่งเหล่านี้เริ่มต้นจากการให้เด็กได้เข้าใจแล้วก็ยอมรับสัจธรรมของชีวิตนะครับ ว่าทุกชีวิตมีความเกิดความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตายเป็นธรรมดา การฝึกให้เด็กยอมรับว่าการได้มา จะต้องตามมาด้วยการเสียไปนะครับ การอยู่ร่วมกันจะต้องตามมาด้วยความพลัดพรากนี่คือสัจธรรมของชีวิตที่เด็กๆจะต้องยอมรับให้ได้นะครับ การให้เด็กๆได้ยอมรับสัจธรรมของความจริงของชีวิตเหล่านี้ครับ สิ่งแรกเลยที่เขาจะได้และเป็นประโยชน์มากๆก็คือทัศนคติ ที่ดีงามต่อชีวิตของเขาเองแล้วก็ต่อชีวิตคนอื่นนะครับ เด็กๆที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตเหล่านี้ครับเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง เขาพร้อมที่จะอดทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อตัวของเขาเอง และเขาเข้มแข็งพอที่จะลุกขึ้นและก้าวเดินต่อไปนะครับ ปกติการเผชิญหน้ากับความสูญเสียหรือความพลัดพรากนะครับหลายๆคนมักจะเสียสตินะครับ แต่เด็กๆที่เข้าใจและยอมรับความจริงเหล่านี้ครับ เขามีสติที่พร้อมจะแก้ไขปัญหาต่างๆพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาและพร้อมจะก้าวหน้าต่อไปทันที เขามีความเข้าใจชีวิตเขามีความเห็นอกเห็นใจทั้งคนอื่นแล้วก็คนรอบข้างนะครับ เขาสามารถที่จะให้กำลังใจให้คำปลอบโยนสำหรับคนที่กำลังทุกข์ใจนะครับ เด็กที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตว่าความสูญเสียและความพลัดพรากเป็นเรื่องปกติ จะเป็นเด็กที่มีความมั่นคงทางจิตใจ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขเป็นคนที่ไม่ประมาท เป็นคนที่เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่อย่างดีนะครับทุกๆวันเห็นคุณค่าในการเร่งมือในการทำความดีให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับ การสร้างลูกให้เป็นคนเก่งคนดีที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์เป็นบุญใหญ่ของพ่อแม่ครับและเป็นบุญใหญ่ของแผ่นดิน ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ไปด้วย สาธุครับ